อ่าน้องปัดนี่คืองานแต่งงานของพี่ก๊อตนะ ที่บ้าน เอ่อที่อำเภอบันโซ่ที่ที่ที่ตำบลบ้านตุ่มอำเภอบันโซ่ที่อาลงเฟซไว้ค่ะน้องปัดวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่มกราคมสองห้าห้าเจ็ดเป็นวันแต่งงานพี่ก๊อตกับพี่แบมค่ะ
คอย
นี่คือพ่อผลดวงมาศพล
ของของ
ซึ่งเป็น รองประธานปกสศูนย์แปดสี่จังหวัดเป็นพ่อเสี่ยวของพี่ก๊อตนะคะ อาจจะถ่ายรอบๆงานให้นะ
ลดลดหน่อยก็ได้นะเสียง ขอบคุณครับโอ้ยมี โอ้มีแบงค์ด้วยเหรอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หวังอยู่เคียงข้า
นี่คือบ้านของพี่ก๊อตนะน้องปัด
งนั่ง
บ้านพี่ก๊อตค่ะ
นอนสูบสุขสันต์เจ้าเท่านั้น
อ๋อบ้านของเจ้าบ่าวโอ้เจ้าสาวบ้านของพี่แบมนะคะ
วันตอนอ้อมกอดราวร้อน
นี่เป็นเจ้าสาวพี่ก๊อต นี่ไงพี่ก๊อต
หรืออย่างไร
<laughs> พี่ก๊อตยืนอยู่นั่น
รักเวลา
ก๊อต
ล
หันมาลูก
งใจ
แม่ถ่ายวิดีโอให้เดี๋ยวพ่อผลร้องสองเพลงก็จบ
ที่อาวรณ์ด้วยโจร้อง
แห่เลย
อารมณ์อ้อมกอดของใคร ใครสุดร้อง เฝ้า
นี่พี่โก้
คอยคอยหา
คือท่านอาจารย์ชาญวิทย์มั่นคงค่ะ
เนื้อทองไม่
รอง
มา
อดีตรอง
คอยเถิดเธอใจจองของคู่ของจอง
อธิการบดีราชภัฏอุดรธานี อันนี้พี่หน่อยค่ะผู้จัดการโรงแรมวัดหงส์
จะคอยเนื้อทอง
จำได้ใช่ไหมเจ้าหญิงเจ้าหญิงสร้อยคำ
ของคู่เอ๋
หวังว่าคงจำได้นี่หลายช็อตมากเลยคนนี้
ย
นั่นพี่เก๋ค่ะนั่งอยู่ข้างอาจารย์ชาญวิทย์มั่นคงนะคะรองอธิการบดี ราชภัฏอุดร น้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้าดูวิดีโอหน่อยลูก อ่าถ่ายพี่ปัด
โอเคครับ
ลงเว็บไซต์ให้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวฟังอีกเพลงกันแล้วกันนะครับ
<laughs> ได้บอกแล้วค่ะสองเพลงว่างั้น นี่คือแขกค่ะ แขกที่มาในงาน
ที่ลอยมาจะจำลืม
ค่ะแม่ถ่ายเองวิดีโอ
ที่งอจำเหนื่อยที่งอจำ
ยังไม่เห็นอยู่ในเฟซแม่อยู่ แม่เห็นในเฟซแม่อยู่ยังไม่ได้คุยกัน
หน่อยเดียว
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไม่เลี้ยวหน้ามา รักไม่ปรารถนา
บอกไปหรือยังว่าสองเพลงน่ะ
เออเออ ท่านบอกว่าสองเพลง
ถอยรถออกอ่ะ
นอนคอย
โอ้ไม่ไม่เป็นไรหรอก
คำ
เอาถ้าจะแห่นะฮะ
เอาเอาแต่มอเตอร์ไซค์ออกเอาแต่มอเตอร์ไซค์ออก
งามนะความงามไหม จะเย้า
เอาไอ้เจ้าสาวไปไหน
เดิน เธอนี้ร่ำไป ไม่รู้จะ โกรธไปไหนท้อใจท้อใจจริงๆอยากจะหยิกเนื้อขาวขาวกลัวเป็นเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมานไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าถูกใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรหายโรคไปไหน พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที่ ความรักสิ่งเดียวเกี่ยวรั้งที่นี้ให้งอนน้องแก้มพี่เท่านี้เท่านี้ก็พอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เต้นรำ กินเนื้อราคาแก้ว เดี๋ยวมาถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ก๊อตแห่แล้วก็เข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วอาจจะถ่าย
พี่นิดพี่หน่อยน้อยใจกันเรื่อยพี่น้อยใจพี่น้อยใจหน่อยนักหนา รู้คำเดียวเลี้ยวหน้ามาไม่รักไม่ปรารถนา
อ้าวถ่ายสองคนนี้หน่อย
ไม่อยากจะมาคอยเอาใจ
ไอ้หน่อยไปไหนเนี่ย อันนี้อันนี้โต๊ะของโชเฟอร์อานะ
น้องที่ห่วงคอยนก
น้องปัด อันนี้ลงเว็บไซต์ทั่วโลกทั่วประเทศนะเนี่ยถ่ายให้น้องปัด
น้องนกต้องน้องนกต้องงามไหม
อ้าวนี่คุณพ่อเจ้าสาวค่ะ
จะเย้าโยเอินเมื่อนี้ร่ำไป
นี่คุณพ่อเจ้าสาวนะคะ
ไม่รู้จะโกรธไปไหนท้อใจท้อใจจริง
อ่า
ๆอยากจะหยิกเนื้อขาวขาวกลัวเป็นเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมานไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้า
พ่อถอยหลังนิดหนึ่งถึงจะได้มันหอนมากเลย อ่าจบแค่นี้ก่อนนะคะน้องปัด
ถูกใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ
เดี๋ยวจะถ่ายตอนแห่กับตอนเข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญหนึ่งนะคะน้องปาด ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไง